สิมาตามตัวเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เอาบรรยายตัวเลขฟังนะ
คนใบไหม บอกว่าได้
เอาฟังเอาเด้อพี่น้อง FC บัดนี้มาจั่งใดบัดนี้
เพิ่นเป็นใบเพิ่นเป็นใบ
ครับเพิ่นเป็นใบครับพี่น้อง FC เบิ่งตัวเลข
เป็นใบมาถ้าเกิด บอกเลขแม่น
เลขเพิ่นซื้อนะครับ
บอกเลขแม่นพร้อม
มื้อนี้ โอ้มี186นะครับมี186 980 994 789ครับพี่น้อง FC
แม่พองแม่พอง
ฝันบ่ฝันบ่
เลขฝัน
โอ้
ฝันไหน
ฝันว่า
คลิปหนึ่ง จะเปิดเบิ่งนะ
โอ้พี่น้อง FC เบิ่งนิ้วมือให้ดีนะครับ ครับเบิ่งนิ้วมือเราบรรยายเซียนนาดีก็บ่เข้าใจกันแต่ว่าเพิ่นปล่อยเลขแม่นเด้อพี่น้อง FC ครับวางเลขแม่นนะครับ <laughs> พี่ไส้เพิ่นนะครับพี่ไส้เพิ่นหยอก <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งทีละตัวมาเบิ่ง
เห็นไหนลงยูทูบกูได้ฟัง
อันนี้ ฝัน โอ้ย ฟังเบิ่งสิพี่น้องสิ ครับ ครับ เซียนนาดีก็แปลออกเป็นบางอย่างเพราะว่าอยู่นำเพิ่นมา โดนแล้วนะครับเพิ่นสิเฮาฟังให้ดีนะครับเดี๋ยวสิ บรรยาย เดี๋ยวเรียกตัวนี้บรรยายก่อนนะครับ อันนี้ โอ้เลขฝาโลง เลขฝาโลงครับพี่น้อง FC 186ครับ อันนี้เด้ ตัวนี้มาจั่งใดนี่ ตัวนี้ นี่ โอ้เรียกอัน นั่นหลวงพระอาจารย์ หลวงพี่น้องไส้เล่าบอก980นะครับ อันตัวนี้เด้อ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ฝันหรือว่า ฝัน อันนี้ก็เรียกฝันแต่ว่าอันนี้เรียกอันนี้เรียกฟ้าโล่งเรียกนี่เรียกพระอาจารย์บอกอันนี้เรียกเล่าฝัน เรียกฝันเบิ้งพี่น้อง FC 994นะครับ789อันนี้มากเลย เอา บ่ โอ้ บ่ บ่ โอ้ ครับ พี่น้องพี่เข้าใจแล้ว อันนี้เลข ผู้เพิ่นเสียแล้วนะครับ คือพี่สาวของเซียนนาดีนะครับเด้อ เรามาบอกนะครับ คนเราเป็นใบ้นะครับ เรามาบอกนะครับ สองหางนี่ครับสองคู่994กับ789ส่วนตัวนี้เลขพระอาจารย์บอกครับ980ต่อตัวนี้เป็นเลขฝาโลงเด้อพี่น้อง FC 186ถ้าถือเงินได้หลายเอาไปใส่เงิน เอาไปยังไง <laughs> เอาไปลุ้นกันครับพี่น้อง FC โอ้เอา เราบอกเรียกผู้ใดแต่ละเที่ยวเด้อครับเด้อแต่ว่าเราบ่บอกทุกงวดนะครับเราสิบอกโดนๆบอกเทื่อนึง โดนๆบอกเทื่อนึง เลขเราก็สิแม่นของเราอยู่เด้อ เรามีเส้นของเราอยู่เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่า เราได้มาจากไสเฮาก็คร่าวๆเอานะครับเนาะ โอ้ บ่ บ่ เอาโชคมันแท้เลยพี่น้อง FC เอาคักๆเฮารอบนี้ เอาพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อลอตเตอรี่นะครับ รัฐบาลไทยนะครับเอาให้เบิ่งหมดทุกตัว ครับ เอา หันมาทางไฟแจ้งๆหันมาทางไฟแจ้ง ครับนี่เลขคนใบ้ซื้อหวยลอตเตอรี่นะครับ <coughs> เรามีเส้นนะครับพี่น้อง FC ครับก็อยากให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันนะครับเพื่อบางที่เพิ่นอาจจะให้โชคเฮา พี่น้อง FC ทั่วโลกนะครับก็เบิ่งเอาไว้เด้อนะครับนี่ คนใบ้ให้หวยนะครับ รอบนี้ตัวเลขของเพิ่นนะครับ789กับ94นะครับเลขเพิ่นนะครับ ส่วนเลขนี่เป็นเลข พระอาจารย์บอกส่วนตัวนี้เลขฝาโลงนะครับอยู่ข้างบนนะครับ186เลขฝาโลง980เลขพระอาจารย์นะครับ น้องชายเพิ่นผู้เพิ่นบวชอยู่วัดนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นเลขเพิ่น994กับ789นะครับพี่น้องที่ เพิ่น เราว่าเราได้89กับ94ครับพี่น้องที่ ครับ เอาก็อยากให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันนะครับเราก็เลยเอามาโชว์นะครับ อันนี้เซียนนาดีก็บ่ได้ เอาตัวเลขนำเล่านะครับเล่าตั้งเอามาโชว์นะครับก็เลยอัดคลิปลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เอาให้โชคๆมันๆครับ ให้โชคๆมันๆ ครับฟังเราบรรยายอีกรอบหนึ่งพี่น้อง FC ฝัน ค่ะ เอา ฟังเอาพี่น้องที่จับใจความเอา เออ เลยซื้อ โอ้เด็กฝัน กับหลวงพี่ไหมาเลยซื้อเพราะว่าเราบ่ซื้อโดนมาเด้อพี่น้อง FC ลอตเตอรี่บ่ตาม ผ่านไปผ่านมานะครับบ่เห็นเราซื้อลอตเตอรี่จักเทื่อนะครับเพิ่งจะมาเห็น ครับเอาใบนี้ปลิวออกจากมือเอาเบิ่งดู ใบที่ปลิวออกจากมือ789ครับพี่น้อง FC 400789นี่ใบนี้ปลิวออกจากมือ นะครับ เอา เก็บไว้เก็บไว้ดีๆ เอาถ้ามีอยู่ในนี้ตรวจเบิ่งซอยเราเด้อพี่น้องที่คันมีรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้ยามเรียกออก ครับพอเราไปหาตรวจก็บ่เป็นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮา ดูไว้เป็นแนวทางนะครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮา เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง FC ครับ แปลว่าถึก เอาแปลว่าถึก ถึกแท้แน่นอน จังสี่เล่นบ่รางวัลที่หนึ่งเล่นบ่เอา ให้โชคๆมันๆนะครับพี่น้อง FC ถ้าถือกมา นี่เงินเดี๋ยวไปใส่เงิน ถ้านี่ถ้าสมมติได้เงินมา จะไปทำบุญบ่สะ โอ้สิไปถวายวัดนะครับถวายวัดสองวัด ครับ ครับถวายวัดน้ำบ่เราว่าสร้างโบสถ์ซอยเพิ่นนะครับเราว่า มีอยู่สองวัดนะครับท่านถือเสียวไปถวายวัดทั้งสองวัดนะครับแต่เราสิถวายซอยเนาะ ไว้เราถือก้อนพี่น้อง FC เอาใจซอยครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ